ฮือฮาเด็กลงเล่นน้ำพบพระจมน้ำอื้อ สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ เด็ก ไปเล่นน้ำกระโดดน้ำเล่นในคลอง ชวดโพนะคะพบพระพุทธรูปหลายองค์จมอยู่ใต้คลองนะคะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อำเภอศรีมโหสถจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ ตำรวจนะคะได้รับแจ้งนะคะให้ไปตรวจสอบนะคะ ที่ บริเวณคลองระบายน้ำชวดโพนะคะมีความกว้างประมาณสิบห้าเมตรนะคะลึกประมาณ หนึ่งจุดแปด เมตรนะคะที่เด็กชอบมาเล่นน้ำนะคะ แล้วก็พบ พระพุทธรูปนะคะแล้วก็งมขึ้นมา ได้เป็นจำนวนมากนะคะมีทั้งพระพุทธรูป บูชาประจำวันปางต่างๆพระพุทธรูปสมัยต่างๆอีกหลายองค์นะคะกรอบรูปพระบูชามีดและพระเครื่องบูชารูปหล่ออดีตเจ้าวาดวัดโคกพนมดีผ้ายันและเครื่องสักการะ อีกจำนวนหนึ่งทั้งหมดเป็นพระใหม่ทั้งสิ้นนะคะ ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ นำไปเก็บรักษาไว้ที่สภ.ศรีมโหสถจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ จากการสอบถามนะคะนายรัชภาคซื่อตรงอายุสิบห้าปีนะคะซึ่งอยู่ที่บ้านเลขที่ ห้าสิบสองทับเจ็ด หมู่เจ็ด ตำบลโคกไทยอำเภอศรีมหาสดจังหวัดปราจีนบุรีนะคะกล่าวว่า เมื่อวันที่หกมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ เวลาประมาณสี่โมงครึ่งนะคะสี่โมงเย็นนะคะเขากับ น้องชายแฝดสามนะคะ ไปเล่นน้ำที่คลองแห่งนี้นะคะเนื่องจากอากาศร้อนขณะที่เล่นน้ำอยู่เท้าก็ได้ไปเหยียบกับอะไรบางอย่างนะคะจึงได้งมขึ้นมาพบว่าเป็นกรอบรูปพระ และก็ได้งมหาอีกก็พบพระพุทธรูปต่างๆจำนวนมากนะคะ จึงนำไปเก็บไว้ที่วัดโคกพนมดีนะคะ และเขายังบอกว่านะคะเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะเขาได้นอนฝันว่าได้ ดำน้ำลงไปหา พระนะคะ ดึงพระขึ้นมาก็ดึงขึ้นมาไม่ได้นะคะแล้วเขาก็หายใจไม่ออกเลยสะดุ้งตื่นขึ้นมานะคะ เมื่อเขา พบ กรอบรูปแล้วนะคะเขาก็เลยไปงมหาพระต่อนะคะแล้วก็เด็กในพื้นที่ช่วยกันงมขึ้นมานะคะปรากฏว่าพบพระพุทธรูปบูชา เป็นหลวงพ่อพุทธโสธรพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้ารุ่นที่สองนะคะรวมทั้งสิ่งของอื่นๆอีกหลายรายการนะคะ จากการที่เด็กได้เล่นน้ำและก็งมหาพระพุทธรูปและก็สิ่งของอีกหลายรายการนั้นทางเจ้าหน้าที่เชื่อว่าคนร้ายคงไปขโมยจากที่อื่น เมื่อไม่สามารถนำไปขายได้จึงโยนทิ้งในคลองดังกล่าว หากทางวัดใดสงสัยว่าจะเป็นของจากทางวัดสามารถเดินทางไปตรวจสอบได้ที่สภ.ศรีมโหสถจังหวัดปราจีนบุรีได้นะคะ นี่เลยนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ เยอะจริงๆนะคะ ก็ไปตรวจสอบได้นะคะ สวัสดีค่ะ